ครับพบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิด Official ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ม้าที่เป็นฝีในพื้นกีบนะครับ ม้าที่เป็นฝีในพื้นกีบนั้น ผมก็จะใช้นะครับ Hoof Tester นะครับในการที่จะเช็คตำแหน่งที่เกิดฝีนะครับ เราจะรู้ว่าตำแหน่งที่เกิด ฝีหรือหนองนั้นนะครับ อยู่ตำแหน่งไหนในใต้พื้นกีบนะครับ วิธีการ การเช็คก็คือการไล่ดูนะครับในระดับพื้นกีบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัวหรือพื้นกีบ ส่วนใหญ่แล้วนะครับม้าที่มี หนองที่พื้นกีบนั้น ม้าจะมีอาการเจ็บปวดเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าหนองที่คั่งอยู่นะครับ ไม่สามารถที่จะ ระบายออกมาได้นะครับ ก็เกิดการแรงดันใต้พื้นกีบทำให้ม้าเจ็บปวดเป็นอย่างมาก วิธีการรักษานั้นก็คือนะครับ ให้ตัดแต่งเล็บนะครับ หรือตัดแต่งกีบให้พื้นกีบต่ำกว่าผนังกีบ แล้วก็เปิดช่องทางให้หนองนั้นระบายออกมา เมื่อระบายแล้วนะครับ ก็ทำการวางเกือกนะครับ ม้าก็จะสามารถยืนได้ หลังจากนั้นเราก็ทำการ soaking นะครับ หรือการแช่ เล็บม้าหรือเท้าม้านะครับ กับ ดีเกลือฝรั่งนะครับ ส่วนของดีเกลือนั้นก็จะ ดูดหนองออกมานะครับ ดูดจากสารละลายที่มีความข้นสูง ก็จะดูดความ ชื้น ดูดน้ำ ดูดหนองออกมา แล้วก็ทำเป็นส่วนที่สำคัญในการที่จะฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ก็ใช้ระยะเวลานานหน่อยนะครับ ประสบการณ์ที่ไปเห็นก็จะมีส่วนของ ลามิน่าอักเสบ แล้วก็ white line อักเสบด้วย ไว้ white line ติดเชื้อด้วยนะครับ